สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทำบุญเด้อค่ะ พาสามีมาทำบุญเนาะค่ะเนาะ ทูเฟอร์ขับรถ ฮัลโหล honey.
Hello, honey. <laughs> สวัสดีครับ Bessie. Hello, everyone.
Today we come here for ทำบุญเนาะ ลูกกิ่งมาทำบุญพระธาตุนาดูนเด้อค่ะเด้อติดกับอำเภอพยัคฆ์บ้านยายเพ็ญล่ะค่ะ ทุกคนทางเขาเนาะค่ะเนาะช่วงให้FC ที่อยู่ห่างไกลเนาะค่ะเนาะที่บ่ได้กลับบ้านเบิ่งพระธาตุนาดูนค่ะ ทุกคน พระธาตุนาดูนมาทำบุญพระพี่น้องสุขุสุขคนมาทำบุญมาเอาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดอ่อนๆเนาะค่ะเนาะแดดบ่แห้งค่ะ บรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบๆกำลังมาหอนเนาะค่ะเนาะ
So we're gonna go this way.
Yeah, this way. พระธาตุนาดูน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งที่อยู่ไกลบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะ
And we're gonna go in here and stop.
Yes, same.
Huh?
Same day stop here. You see? เขานี่เลยพ่อใหญ่เลี้ยวเลย
ไปบ่ติ
ไปอีกบ่
ไปจอดทางทางไม่จอด
อ๋อนี่ที่เซโกเอาบ่ได้
สิเขาเลยอันนี้หน้าประตูโค้งเลย
หน้าประตู
เข้ามานาก็ได้ดอก
เขานี่แหละ
เขาทาง
Yeah, stop somewhere here.
Yeah, stop under a tree.
แต่ก่อนนี่แถวนี้เป็นสิขายของหลายเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
Is this okay?
Yeah, okay. บรรยากาศมาทำบุญค่ะ มาทำบุญเนาะค่ะเนาะสามียายเพ็ญถอดหมวกแล้ว เข้าวัดต้องถอดหมวก ผ่านจุด
ขับรถขึ้นน่ะ
36ปกติอ่ะสามีไอทิมเขียนชื่อนามสกุล เขียนชื่อนามสกุลอ่ะนี่น้องสาวเนาะค่ะเนาะน้องสาว
สวัสดีค่ะ
น้องสาว อันนี้ก็เอื้อยเพิ่นมาทำบุญนำกัน
วันนี้มาทำบุญ
น้องสาวน้องฮักเพิ่นมาเพิ่งมาแต่เยอรมนี มื้อนี้มาทำบุญกันค่ะทุกคน บรรยากาศ พระธาตุนาดูน ฝรั่งฮ้อนฮ้อน
No, I'm okay. I have a good lung.
Sure. เฮ้ย good.
This okay.
We have to go there about there. Yeah, get flower.
เชิญชวนพี่น้องอยู่ในขณะนี้ ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องน้ำครับไม่ว่าจะสร้างห้องน้ำจะซื้อที่ดินถวายผู้ลงกสีอาหารให้นะ เป็นทุนการศึกษาให้ เด็กเรียนดี เป็นทุน หมุนเวียนใน ลานบุญลานธรรมนี้เชิญเลยนะครับเดินตามเสียงเข้ามาที่
ออกมาเฮาจังตีขอก
กอง อำนวยการ
Okay, yes, I remember we come this way
ฝ่ายประชาสัมพันธ์
Yeah.
before.
ทำบุญก็ระบุอยากจะทำบุญร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องน้ำจะซื้ออุปกรณ์วัสดุต่างๆก็ให้พี่น้องได้ทำบุญตามสะดวกตามสบายตามกำลังศรัทธาของท่าน
Go
เฮ็ดหน่อยให้ได้เป็นเศรษฐีเฮ็ดหลายอีหลีให้ได้เป็นอภิมหาเศรษฐีทุกภพทุกชาติเด้อพี่น้องได้มาทำบุญ
buy flower.
อันว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแก่ ก็หอนแหกถึงได้คือจังไม่พากลาง ที่จะเข้ากินเขาเข้ากินเข้ากับอิ่มมัน
ดอกไม้
โอ้อันนี้บ่เคยเห็นใหม่บ่ปุ่นนั่น
บ่ไปอิ่มท้องเพิ่นพุ่นผู้เขากิน
อันนี้มาใหม่จ้ะ
เนาะ
น้ำเฮากันแล้วพี่น้องเลย
เดี๋ยวเฮาจังอันนี้
ประจำวันเกิด
ครับผมได้มาทำบุญด้วยความสบายใจ
Need some money or?
Yeah,
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันร่วมเป็นเจ้า
needs flower and
ภาพสร้างห้องน้ำสร้าง
I'm not that old.
Okay, go first. You have to take off food.
เสี่ยงเซียมซีบัดนี้จะไปเสี่ยงเซียมซี
โอเค สีชมพูจะแม่นงามเนาะ
ทำบุญเลยเสี่ยงเซียมซีกับตัว แม่ค้าก็บอกเลย
ถ่ายรูป ถ่ายรูปเอาพี่ ถ่ายรูปเอา
เงินทอน10 บาทที่ร่วงหรือเปล่า ของน้อง22อ่ะ ยาขายหน่อย
บ่ค่อยดีว่ะ
ไม่ฝาก อร่อยนะ
โอ้12มันสิอ่านดุนเด้อเนาะบัดนี้
ด้วย
อันนี้เอาเลย
500 บาท แล้วก็อุทิศส่วนบุญนี้ไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเวรชะตากรรมสรรพสัตว์น้อยใหญ่
มันมีบ่ตีบ่พี่
ทั้งที่เป็นมิตรทั้งที่เป็นศัตรู อุทิศส่วนบุญไปให้กับทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณทุกสรรพสัตว์เจ้ากรรมนายเวรอย่าได้จองกรรมจองเวร ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้ชาติไหน
โอ้ยมาดังดีแท้
ในอดีตชาติในอนาคตชาติก็ยังดีกรรมใดที่เคยทำผิดพลาดพลั้งไปไม่ว่าจะด้วยกายด้วยวาจาด้วยเจตนาหรือไม่ได้เจตนา
โอ้
ทุวาระ
กูด
ขอให้อโหสิกรรมขอให้พ้นเวรของกรรมต่อกัน
พรีมา
ครอบครัวของท่านอาจารย์ทองสุขผู้ลงสมัคร รับเลือกตั้ง
อุ๊ย
อบต ตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุม
หลังซ้ำหลังซ้ำ
สีแห้งคักเลย
โอเค
ปัญหาสิ่งใดขอให้ได้สมดังใจปรารถนาได้สมในทางที่ จะเอาปัญญาบารมีมาขอพี่น้องได้รับประเสริฐจงบังเกิดกับครอบครัวของท่านอาจารย์ทองสุขครอบครัวฝั่งถนนบ้านหนองแสงตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
Yeah, wait. อันนี้ อุ้ยดังดีแท้
ประกาศด้วยเถิด
เออ
สาธุ
โอ้ มาตีกลองดังดีแท้
น้องเรื่องการเดินทางเข้ามามาเป็นกลุ่มมาเป็นคณะมาเป็นทีม
บิ๊ก
อย่าลืมนะครับ ขอความร่วมมือกับพี่น้องทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยใส่ผ้าปิดจมูกใส่แมสทุก
This one I do already.
ห่วยมาตีแต่บ่มีแห้งแต่ว่าเลย
ท่านทุกคนด้วย แม้ว่าท่านจะไปรับวัคซีนมาแล้วมีใบ
คนหน่อยเนาะ
รับรองใบผ่านทางรับวัคซีนมาแล้วจากสาธารณสุข
โอ้
ว้าวว้าวว้าว
ก็ปลอดภัย
ว้าวว้าวว้าว
เอาไว้ครับ
Can do.
ตัวของท่านปลอดภัยพี่น้องที่อยู่ใกล้ชิดติดตัวของท่านก็จะได้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด -19 โควิด
มันใหญ่เนาะ
อืม
-19 ครับ ผม
I can do or not นี่
ของเราให้หยิบจับสิ่งของก็ท่าทางก็ต้องล้างมือทุกจุดครับที่ให้บริการก็จัดเจลแอลกอฮอล์ไว้ให้ล้างมือทุกจุดเลยนะครับ สวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยครับผม การผู้ติดเชื้อในเมืองไทยในประเทศไทยก็ยังเยอะอยู่
แต่บอกอย่าเอาหน่อยปีนั้น เอาหน่อยปีนั้น
เราต้องร่วมด้วยช่วยกันขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายด้วยเดินทางมาให้ความร่วมมือเราก็ต้องป้องกันเอาไว้ การ
ว่า
ทำงดดอกไม้สดครับไม่อยากจะให้พี่น้องไปสัมผัสหยิบจับหมุนเวียนเปลี่ยนกันหลายๆคนก็เลยงดเพื่อความปลอดภัยของท่าน
Where you have fun นะเนาะ
ขอให้สมหวังขอให้ท่าน ดังใจปรารถนาครับท่านอาจารย์ครับ
อ๋อน่ะ
ก็ให้พี่น้องได้ร่วมด้วยช่วยกันงดดอกไม้สดงดร่มกันแดดกันฝน ให้พี่น้องใช้ของส่วนตัวเท่านั้นนะ เพราะว่าของส่วนตัวของท่านเราใช้แล้วเราก็เก็บเราไม่อยากจะให้ไปใช้ของส่วนรวมร่วมกับผู้อื่นหยิบจับร่วมมือท่าทางก็ต้องป้องกันเอาไว้แต่ทุกท่านทุกคนก็คงจะเข้าใจนะครับเพราะว่าไม่
โอเค
What honey?
I want to know
What you want to know?
over here,
Yeah.
I see something hanging down from the tree.
ฉันอยาก จะรู้
I don't know.
สเว
ไป
Oh, okay.
เกิดความสงสัยอีหยังพ่อใหญ่
ต้นไม้นี่ยังคือเป็นจั่งซี้
Tree.
Yeah, no, this hanging down the round color.
โอ้หน่วยอันนี้หน่วยพระพุทธเจ้าสาระ
หน่วยสาระ
ไม่นะเมสาระ
สาระ tree
Can you go inside?
ยาว
<laughs>
พอ
ไป
สิเห็น
อ๋อ ไปเบิงไปเบิงไปเบิง
พระพุทธเจ้าแม่
Mm.
เพิ่นคือตาดีแต่พี่บ่เห็นได้นี่ลุงสามียายเพ็ญกับทุกคนเพิ่นแนมเห็นหน่วยสาระ ยายเพ็ญน่ะแนมบ่เห็นแต่ว่าสามียายเพ็ญแนมเห็นเนาะค่ะเนาะ หน่วยสาระ
So what is it? What?
Cannot eat. กินไม่ได้
Yeah, yeah, but feel like hin. Yeah,
เหมือนหินเลยว่าสันว่า Yeah.
โอ้จะเป็นเตียงนี้พี่เอ้ยไทยนี่เอาไทยนี่ให้ งาม
yeah, that's what I like.
So quiet now.
The tree is sway, huh?
Yeah.
This one is beautiful too.
Ooh, about they have to looking.
พี่ มาไทยเนี่ย
Yeah, that's what the one I
นะ
พี่
see, and I was like,
มาไทยเนี่ย
หน่วยสาระเต็มเลยค่ะทุกคน
want to go over there and take pictures?
โอเค go.
โอ้ยไอ้เดยวเบงเงินมากๆเลยอ่ะ
สามียายเพ็ญ
พูดทั้งพูดทั้งหมดอ่ะ
เพิ่นเห็นหน่วยสาระเนาะค่ะเนาะ
Wow.
Too many name สาระ tree หน่วยสาระ ทุกคนอยู่ พระธาตุนา
Yes, but what do you do with it?
ดูนเนาะค่ะเนาะ สามียายเพ็ญบ่เคยเห็น <laughs> เราบ่เคยเห็นเนาะค่ะเนาะ
Oh, I see this.
Can you touch again? ไรหินเนาะเนาะ Yeah.
Yes, it's just like in.
เหมือนหินเลยว่าจันว่า กินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ Cannot eat, cannot eat.
Well, I see some have inside, yeah.
Yeah.
Wow.
นี่เป็นบริเวณภายใน วัดเนาะค่ะเนาะภายในวัดค่ะทุกคนหน่วยสละหลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้วค่ะทุกคน เดินชมรอบๆวัดค่ะต้นไม้
That's
ร่มรื่นร่มรื่นสวยจ้ะสวยพระธาตุเนาะค่ะเนาะ We go home.
Sure.
นี่ค่ะ Go home.
Go บ้าน
Go บ้าน So how you feel after ทำบุญ finish ทำบุญ
Good.
Feel good?
Good.
Feel good luck all the time inside.
Hopefully have good luck all the time. Yes.
<laughs>
Yes.
Yeah, I hope too.
Yes.
What you talk with Buddha?
Oh,
ถามมึงว่าเราก็คุยอีหยังเราอธิษฐานอีหยัง
about family, everything.
<laughs>
Wow, honey.
คุยเรื่องครอบครัวทุกอย่างว่าสันว่า
Look at the flower.
Yeah. พ่อใหญ่เอ้ย
Wow.
สวยยะ
Yeah.
สวย This same หันนี้สาระ
And so this will make the hin after?
ดอก สาระเนาะค่ะเนาะดอกมันค่ะทุกคน
Wow.
สวยค่ะ ตาดีดีเลยพ่อใหญ่นี่ <laughs> เราอยากเราแนมเห็นเราอยากหูว่าคือหยังว่าสันว่า
I like to see.
Good. ร่มรื่นร่มรื่นค่ะทุกคนร่มรื่น
Yeah.
บรรยากาศมื้อนี้ก็เดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดค่ะ เดี๋ยวบดเดี๋ยวแดด
Have some more of the flower.
อือฮึโอเค we go home, everyone go home. ทำบุญเสร็จแล้วค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวบุญหลายอิ่มอกอิ่มใจเนาะฮันนี้ feel happy after ทำบุญเนาะ
Oh yeah, feel good, feel good, feel good.
Yeah, after go home, eat in restaurant พยัก yeah.
Yes.
And we have to say goodbye FC คลิปนี้ยายเพ็ญกะเอาไว้สมีสักก่อนเนาะค่ะเนาะพาชมบรรยากาศมาทำบุญเนาะค่ะเด้อมื้อนี้พาสามีแล้วก็น้องสาวแล้วก็เอื้อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะมาทำบุญนำกันค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ FC.
อันนี้
See you tomorrow.
See you tomorrow.
Bye-bye.
See you tomorrow.
Auf Wiedersehen.
<laughs>
<laughs>